ค่ะวันนี้
นี่กี่สี่ปีแล้วที่แบบ
รถคันนี้แอร์ไม่เย็นนะ เดี๋ยวมาหาสาเหตุกันนะ ตอนนี้ช่างทองก็ยังหาสาเหตุไม่เจอนะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวจะถามช่างทองว่าช่างทองจะไล่กี่ทีละ step เนาะ อย่างแรกเลยถ้าแอร์ไม่เย็นอ่ะ เราต้องดูอะไรก่อนนะคะ ตอนเนี้ยคือเรามาเติมน้ำยาเพราะว่าบอกว่าเอ่อเจ้าของรถบอกว่าแอร์ไม่เย็นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ
นี่นะครับ ตัวนี้ก็น้ำยามีนะครับ น้ำยามีนะ
อ่าก็คือไม่ไม่ได้เป็นที่น้ำยาขาดเนาะเนี่ยเนี่ย
อ่า อ่าแต่ว่า
ถ้าถ้าถ้าช่างก็จะดูรู้เนาะว่าเนี่ย ถ้าเกขึ้นอย่างเงี้ยคือน้ำยา
ครับ
ไม่ขาด
มาโฟกัสตรงนี้นะครับ
เอ่อลำดับที่สองก็คือลำดับแรกเลยแหละ เราต้องไปเช็คพัดลมอ่าพัดลมไม่หมุนเนาะใช่ไหมคะ
พัดลมไม่หมุนนะครับ
เดี๋ยวนะช่างทองมือออกนี่ค่ะ พัดลมไม่หมุนนะ ถ้าสมมติเราขับรถแล้วแอร์มันไม่เย็นก็ให้มาสังเกตที่พัดลม แล้วต่อไป อ่ะช่างทองเดี๋ยวให้ช่างทองพูดแล้วมือบังกล้องค่ะ
โอ้โทษทีครับ ก็เดี๋ยวเรามาหารีเลย์พัดลมนะครับ คือพัดลมสองตัวนี้ไม่หมุนนะครับ คือคอมทำงานปกตินะครับ
ถือดี
เห็นไหมครับ หน้าคาร์ดก็จับปกตินะ ถ้าเป็นรีเลย์ของรถ เอ็น วี รุ่นนี้อยู่ตรงนี้นะครับ รีเลย์ตรงนี้เป็น เป็นคอมนะครับ รีเลย์คอมนะครับ รีเลย์คอม รีเลย์แต่นะ ตัวนี้เป็นรีเลย์พัดลมนะครับอ่าเดี๋ยวเปิดขึ้นมาเลยนะครับ เราลองตัวนี้คอมทำงานแล้วนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ย ก็เหลือแต่พัดลมนะครับ อ่าลอง
เดี๋ยวเมียช่างไปถ่ายฝั่งนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวลองขยับ อ่านี่
อ้าวติดแล้วค่ะช่างทองติดแล้วค่ะ
นี่นะครับ
ติดแล้ว
นี่นะครับขยับตรงนี้นะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอมุมนี้ค่ะ ขอมุมนี้ถ้ามุมนี้จะเห็นชัด เดี๋ยวนะ นี่นะดูนะดูดูที่มือนะคะ เห็นไหมที่มือ
อ่าหยุดแล้วนะครับ
อ่าช่างทองเอามือออกค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเห็นไหมช่างทองไม่ได้ทำอะไรนะคือตอนนี้พัดลมเดี๋ยวติดเดี๋ยวไม่ติดเป็นที่รีเลย์นะคะ เดี๋ยวเรามาลื้อเดี๋ยวเรามาดึงรีเลย์ดูนะ เราหาสาเหตุเจอแล้วส่วนรถใครนะคะ ที่แอร์ไม่เย็นนะ เปิดฝากระโปรงขึ้น ผู้หญิงก็ดูได้นะคะ เราแค่ดูเรายังไม่ต้องไปจับเหมือนช่างทองก็ได้ ให้เรารู้ก่อนว่าจุดไหนนะคะ จุดแรกเลยคือมาดูที่พัดลมเนาะจุดที่สองก็ไปดูที่รีเลย์พัดลมนะคะ ของรถแต่ละรุ่นนะ เราต้องศึกษานิดนึงเนาะแต่ตัวนี้คือของ เอ็น วี นะคะ ตอนนี้เขาหมุนแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้แก้สาเหตุและเรายังไม่เจอสาเหตุที่แน่ชัดนะ เนาะช่างทองจับ ที่รีเลย์ก็เดี๋ยวมาดูช่างทองจะดึงรีเลย์ดู
ก็ตรงนี้อันตรายนะครับ ก็อย่าลอกเลียนแบบนะครับ
เออจับ
ถ้าเขาหมุนเขาจะตีมือเรานะ
เนี่ยถ้าไม่ใช่ช่างนะ เราคลิปเนี้ยแชร์ไปเลยนะคะ ท่านสามารถเป็นตัวอย่างได้นะคะเนาะทำให้ท่านมีความรู้ขึ้นมาในระดับหนึ่งคนที่มีรถคนที่ขับรถต้องดูเนาะต้องรู้เนาะ
ลงครับ
อ่ะเดี๋ยวเราก็ เราก็จะมาดูรีเลย์ใช่ไหม ตอนนี้คือเขาหมุนแล้วใช่ไหมคะ
จะมาดูว่ามันสามารถสลับรีเลย์ได้ไหมเอาตัวนี้มาไว้ตัวนี้ตัวนี้ไปตัวนี้นะครับ
ช่างทองจะสลับใช่ไหม คือตัวนี้ โอ้ยกำลังจะพูดว่าตัวนี้มีปัญหาแน่นอนก็คือ ไม่มีแล้วค่ะเรียบร้อย แล้วอย่างนี้ต้องทำไงคะ
ขาขารีเลย์ไหม้นะครับทำไม เขาไหม้นะเพราะว่าตัวฝั่งจ่ายเขาร้อนเกินนะครับ
อืม
ตัวนี้นะ ก็เดี๋ยวก็สลับรีเลย์เลยนะครับจะช่วยได้เบื้องต้น
สลับก็ใช้ได้เบื้องต้นแต่ไม่แนะนำให้ทำแบบนี้ตลอดไปถูกไหมคะ แล้วเราก็หาร้านซ่อมใช่ไหมคะ อันนี้คือช่างทองก็มาหน้างานนะ ไม่ได้ คือ
รีเลย์เอาตัวที่ขาเหมือนกันนะครับตัวที่ขาเหมือนกันก็คือ ตัวตัวตรงกลางนะครับ เห็นนะครับ
ก็ถือถ้าถ้าจะสลับนะคะ แก้ปัญหาให้เราขี่รถกลับไปจนถึงร้านซ่อมได้เนาะ ก็คือให้ทำแบบที่ช่างทองทำได้ใช่ไหมคะช่างทอง
อืมตัวตรงกลางก็ขาเหมือนกันขาไม่เหมือนกันนะ
ถ้าขาไม่เหมือนกันก็ใส่ไม่ได้ใช่ไหมคะ
แสดงว่าสามตัวนี้ขาไม่เหมือนกันนะครับ
อ๋อ ถ้าขาไม่เหมือนกันก็ใช้ไม่ได้สิ
ใช้ไม่ได้
ถ้าในกรณีที่ขาเหมือนกันใช้ได้ใช่ไหมคะ
ครับ ตัวนี้เป็นไฟเปิดสวิตช์นะครับตัวนี้เป็นไฟเปิดสวิตช์ ตัวนี้เป็นไฟจ่ายลง คอม
อืม ตัวตัว
ตัวนี้เป็นไฟจ่ายพัดลม
อ๋อ โอเค ก็คือต้องเปลี่ยนเนาะ โอเค
นะครับ
คลิปนี้ก็เป็นความรู้ให้กับคนที่ขับรถใช้รถนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดได้กับรถทุกคันอยู่แล้วนะคะ เนาะ ไม่รู้ว่าจะเกิดเมื่อไหร่และเกิดที่ไหนเท่านั้นเองนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เห็น
ปัญหาก็จุดเสียมันอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวช่างก็จะทำความสะอาดแล้วก็ทำการ ย้ำปลั๊กใหม่ก็ก็เป็นอันเสร็จนะครับคลิปนี้ก็มาบอกประมาณนี้นะครับปัญหาก็อยู่ตรงนี้นะครับ
โอเคค่ะ ใครดูคลิปนี้แล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเมียช่างจะได้ มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ